สวัสดีค่ะ ชาลอตนะคะ ตอนนี้ชาลอตอยู่ที่ idoli Clinic นะคะ วันนี้ชาลอตเข้ามาปรึกษาคุณหมออ้นเรื่องการเสริมหน้าอกค่ะ เนื่องจากว่าชาลอตเนี่ยเป็นคนที่หน้าอกเล็กนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยยังสรีระยังไม่สมส่วนนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้เสริมของ Mentor ผิวเรียบขนาด สามร้อยซีซีค่ะ คุณหมอวิสัญญีแพทย์นะคะ ก็ได้เข้ามาซักประวัติชาลอตก่อนที่ชาลอตเนี่ยจะได้เข้าไปได้รับการผ่าตัดนะคะ ตอนนี้นะคะชาลอตก็กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับเคสนี้เสริมหน้าอกขนาดซิลิโคนอยู่ที่ สามร้อย ซีซี Mentor ผิวเรียบนะคะ เป็นนางแบบค่ะ ต้องการเสริมหน้าอกเพื่อที่จะให้มีทรวดทรงที่งดงามขึ้น มั่นใจขึ้นนะคะ
คนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยจริงๆเป็นคนรูปร่างดีนะฮะสัดส่วนความสูงอะไรนี่ดีมากเลยแต่ติดปัญหาที่ว่าหน้าอกนี่ไม่มีความเด่นเลยพอใส่ชุดว่ายน้ำเนื่องจากคนไข้เนี่ยต้องมีการถ่ายแบบนะฮะมีการประกวดนางงามเพราะงั้นสัดส่วนของหน้าอกกับลำตัวเนี่ยต้องสวยงามนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นรูปคนไข้เนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหมไม่มีเนินหน้าอกเลยนะฮะ เนินหน้าอกแทบไม่มีเลยเพราะงั้นปัญหามันคือต้องการที่จะมีมีความโดดเด่นตรงเนินหน้าอกตรงนี้มีความอิ่มมีความล้นนิดๆของด้านข้างของเต้าเต้านมให้ออกมาด้านข้างมากขึ้นแต่ติดปัญหาที่ว่าคนไข้คนนี้มีเนื้อที่บางมีผิวหนังตรงนี้ที่บางมากเพราะงั้นคนนี้หมอก็เลยต้องใช้วิธีวางซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อนะฮะเป็นเทคนิค dual plane นะครับก็จะทำให้หน้าอกที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นบล็อกมีความเป็นธรรมชาติแต่ยังดูมีความโดดเด่นอยู่
หลังทำทันทีของเคสนี้เนื้อหน้าอกนะคะ จากที่ก่อนทำไม่มีเลย ตอนนี้เห็นไหมคะว่ากลมสวยไม่เป็นบล็อกและแผลของเราค่ะอยู่ใต้บริเวณราวนมนะคะ เป็นแผลขนาดเล็กเปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์เลือดออกน้อยลดรอยแผลเป็นนะคะ วางซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อเพื่อเน้นความเป็นธรรมชาติ แต่ที่สำคัญไม่ต้องตัดไหมดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ พร้อมกับมีทีมพยาบาลดูแลตลอดเคสนะคะผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อเทียบเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ออกมาจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นอนอยู่ในห้องพักฟื้นของทางคลินิกนะคะ จะบอกว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ แต่แค่แบบปวดๆตึงๆนิดหน่อย แล้วก็ไม่เหมือนสิบล้อทับเหมือนที่เคยอ่านมาด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะชาลอตแนะนำที่ idoli Clinic นะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยได้มาตรฐานเทียบเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะ